สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ช่องพี่นัท Channel
ไทยอุดรเดอร์นะฮะมีของกินดีดีแซ่บแซ่บ
แซ่บ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อแน่ของพี่เพชร
ช่องใครแน่
ในช่องพี่เพชร
อ๋อช่องพี่เบส
ทำอะไรกินเนี่ย
ทำของโปรดเจ้า
มาอะไรเนี่ย
ดูที่อะไร
เห็ดหลายอีกนะเนี่ยกินเบิ้ลมาเนี่ย
หมดเดี๋ยวให้ดีเดย์ด้วยกลับบ้าน
อืม
อันเนี้ยผัดแค่จานเดียวอันเนี้ย
ผัดอะไรอ่ะ
เบียร์ว่าอะไรเนี่ย
โอ้ โอ้ยอดหนกข้าว
ยอดมะพร้าว
อืม
ผัดใส่นี่
พรุ่งนี้พาไปสกลเด้อพรุ่งนี้เด้อ
จริงฮะ
อืม
ไปเรื่องอะไร
หืม
ไปเรื่องอะไร
พาพี่ดีเดย์ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่
โอ้ ใครซื้อให้
แล้ว แล้วก็เอาแก๊ปไปด้วย
ใครซื้อให้ ไปวันนี้เลยไม่ได้บอก
วันนี้ไม่ได้
นี่ หอย
วันนี้นะเขายากลูกนะเราจะพาลูกเราไปโรงเรียนก่อนนะวะ
อ๋อ
พรุ่งนี้พาลูกไปโรงเรียน
ไปดีเดย์ไปซื้อโทรศัพท์
แต่เราไปนานไม่ได้เด้
ฮะ ทำไม
เอาเผื่อเขาอยากมาพาลูกรับลูก
อ๋อ เออ
ไปแต่เช้าแหละ
ไปแต่เช้า
อืม
ค่อยก็อยากได้โทรศัพท์เหมือนกัน
อืมไปซื้อไหมนะ
รอไปสัก บอรอก่อน เอาไว้ซื้อกับข้าวก่อนพรุ่งนี้
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เข้าไปซื้อผักด้วยผักว่าได้ซื้อ
อืม พรุ่งนี้ตอนเช้า
อืม
ตอนเราจะพาไปมื้อมื้อนี้มื้อนี้ละ
แล้วทำไมเขาคาลูก
อืมอยากลูกมือวันอาทิตย์เด้ซะ
เออ
เรากะเอาลูกไปเอาไปโรงเรียนเอามือกับมืออื่น
วันอาทิตย์ก็คนเยอะไม่เยอะ เอ้ย
ว่าเบียร์เบียร์ต้องกลับบ้านวันอังคาร
แม่ดีเดย์จะไปซื้อ ไอโฟน แล้วบ่
หมอเอาโป้ธรรมดามั้งไง
อืม
รุ่นของเอื่อยนะมั้ง
เนาะ
อืม
แบบของเอื้อยบ่
อืม
เดี๋ยวเอื้อยไปดูใหม่
อืม
ตามพริกก่อนเด้อ
พี่เพชรขุดอะไรอ่ะ
ถามที่ไทยอุดรทำอะไรเนี่ย
ไอ้ขุดยังไงไอ้
ขุดฝังเงินเมีย
มันปลูกอินเดีย
ขุดฝังเงินเมีย
โอ้เดี๋ยวดูพี่เพชรกันครับทุกคน
ทำไมไม่ปลูกไว้ตรงนี้อ่ะน้ำมี
หมาหมูน่ะมันประเทศน้ำขึ้นได้เอ้ย
เออ น้ำมาเนาะ
อืม
อาตามพริกก่อนเด้อไอซีเด้อตามพริกก่อนเด้อ
เดี๋ยวไปดูพี่เพชรกันครับ
คุยกันก่อนเด้อตามพริกก่อนเด้อ
โอ้
ปลูกไว้น่ะเนี่ยสอง
ถ้ามันเป็นเงินไอ้นั่นคือนะเงินภาษีที่เสียไป
ต้นนึง เหลือสองต้นพี่เบียร์ปลูกบ้านเจ้า
นี่นมเขียวมีบักร้านนี่ก็ว่าเอาไปกินไหมนี่ นมเขียว
อมเขียวเพื่อน
ไม่ไปปลูกก็ได้ ต้นเจียวเขาเนี่ย ขี้กับลาบน้ำพักกันนะไม่
แม่นกับลาบกับนั่นลาบเป็ดลาบงัวลาบหมู
โอ้ขักเลยนี่
เกลือเทศก็ขึ้นแล้ว ต้นน่ะผักพี่เบียร์กำลังขึ้นนะน้ำน้ำมันลงตรงนั้นพอดี
เออไปเบิ่งพักไปก่อน
แม่น
อยากอายเด้พักบ่เคยมี <laughs> เวลาดูแลมัน ผักบุ้งเบียร์ขึ้นอยู่ แต่มันก็บ่งามแสดงว่าดินมันบ่ปานใดหรือว่าเราบ่รดน้ำ
ไก่มันช่วยกินไง
ไก่เอามากินเบิดผักอันนั้นเบียร์ไหมกวางตุ้งเบียร์ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้มือใหม่
มันตายหมดแล้วเหรอเบียร์
มันยังเอาผักบุ้ง ไก่มันมันมากินกวางตุ้งเด้มันบ่กินผักบุ้ง
แม่น เหลือสองต้นหามุมลงไหนกัน ลงมุมใดดี
หน้าห้องน้ำไอ้
ห้องน้ำอันนั้นเอาไว้นั่นไม่เข้า
หือ อืม นี่เป็นเป็นหม่องพักซะหน่อย
อืม อันนี้
นี่นี่เฮ็ดพิธีมานี่
นะ
นี่ดิ เขาเลยเลยเงียบ
อืมอันนี้ดอกแค ลงแล้ว
ป้ามันเปิดเพลงเนาะ
ป้าเปิดขามขึ้นเลย
เครื่องเสียง
เดี๋ยวมันจะกระเด็นเข้าตาเด้อ เอฟ ซีเด้อรอ
เครื่องเสียงเป็น
โคตรดังดีอยู่เด้ เบสแล้วดีอยู่
ขัดนะ
เบสตึบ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 อยู่ ได้งั้นเหรอเขาค่อยไปซื้อเบสไหมไอ้
แมน
ไอ้ตู้ซับเบสก็ได้เพราะว่ากลางแรมมีแล้ว
เดี๋ยวไปซื้อเบียร์
กับซื้อ อี คิว ได้ อี คิว แล้วก็คอร์ด
แมน
คอร์ดคือคอร์ดคือแยกเสียง
แยกเสียง
แม่นครับ
เดี๋ยวใส่เงินกันหาพินกัน
แต่พี่กันนะ
มาไปบัวเนี่ย ความแต่วันที่ยี่สิบหกเนี่ย
อืมเดี๋ยวจักหน่อย
มาเพิ่นส่งออกมาแล้วพะนะว่า มาหอดได้แม่มือเนี่ย
เนาะ ไปแล้วเนาะ
แม่น
เนี่ยบรรยากาศวันนี้ ภูเขา
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่เอาไปเอาพักกันหน่อยเดี๋ยว
ผักหมอผักผักอันนั้นไม้
พักข้างจอง
ผักกันจองปลูกปลูกใส่อ่ะผักกันจอง
นั่นเดี๋ยวให้อันกระถางยกกระถางน้ำออกไป
อ๋อผักพาย
รับค่ายพักข้างจองข้างห้อง
บ้านพี่น่ะได้บางรายหนึ่ง อยู่บ้านพี่ดอนนะ
มันนั่น
ในไหหน้าน่ะบักหลายเลย
แม่นลืมเมื่อนั้นกับ ได้ ลืมบอก เพราะว่าไปเห็นอยู่อันนั้นนะเขาจะปลูกไว้งาม
อืม เขาบอกให้เก็บไว้มื้อน่ะว่าเราว่าสิเก็บมาฝากอยู่ครับบ่เห็น
ๆอยู่หมองอันนั้นไหมหมองอัน นะข้างบ้านพี่เบียร์ไหม
ข้างบ้านเมีย
หมองสวนอาหารน่ะนะ
อ๋อ
ก็จะปลูกใส่หายปลูกไปงาม
อืม เออโอ้เฮ็ดปลูกเออแล้วเฮ็ดเรามาลองปลูกเบิ่ง
ๆอืม
ผักพายบ้านเบียร์นิยมกินกับข้าวปุ้น
แม่นพักอันนั้นบ่พักอันข้าจอง
อืม
อี เล็กต้นนึง
ลงแล้ว
ผู้ใดเห็นตะหลิวค่อยสิให้
แต่ต้นนี้มันต้นใหญ่ได้
ใหญ่เยอะเป็นใหม่ไง
ปลูกเพื่อไว้กันตายบ่
อืมปลูกไว้มันเป็นโฮมน้ำ ไว้ถ้ากินยอด กินหยังน้ำ
อืม
เดี๋ยวต้น หามุมลงก่อน
สวัสดีพี่ชยาภานะคะสวัสดีป้านันจ้ะ
บรรยากาศเช้าๆนะครับ
จ้ะไม่ได้อะไรนี่เลย อ้าเห็นตะหลิวบ้างบ่ โอ้ยก็ล้างคนละทิศคนละทางเนาะ นี่นะ ขายก็ไม่ได้ แล้วก็ชอบเอามาไว้
เคลียร์ใหม่เนาะ ยังไง
หาตะหลิวไม่เจอ
ตะหลิว
อืม
นี่มองไปไม่เห็นเลยเด้นี่
ใช่
เนี่ย
ไหน
หาก่อน
นั่น มองไปเจอเลยอ่ะ
นี่ เห็นปะ
โอ้ยเอาไปไว้พูน
เอ้ยอยู่ใกล้กับเบียร์ตัว
ตาดีปะล่ะ เอาไปไว้พูน
เห็นหมเห็นเลยนี่
มันน่าที่ไว้ตะหลิวบ้านน่ะนะ
อืม
ตะหลิวมันต้องอยู่ในครัวมันไม่อยู่ตรงนี้
อืม โอ้ไหสามไห
สามไหสามไหสามโอ่ง ไม่โอเค
กี้เห็นกี้มันแลนเทิงอยู่
แม่นอยู่
ตุ้ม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 อยู่ กี้กี้กี้
เพิ่งมาสายค่ะยังไงเราจะปัด
กี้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 
ยอดนะคะ
เอา ห้องกี้ตัวนี้มาที่นี่
เอา
นี่ตัวนี้มานี่โกกี้ใหญ่
โอ้บ่ได้เด้อนี่กี่เร่งนี่เร่งกดเลยเลยประตูเปิดบ่ได้เลย
อืมขึ้นไปเลยมั้ย
ขึ้นเลย
คือคือไปกินมา นะบรรยากาศเช้าๆนะทุกท่าน โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ชมโฆษณาให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับ ก็จะถ่ายคลิป ให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆเด้อทุกคนเด้อสวัสดีครับ